สบ,บายดีพี่น้องสบ,บายดีสวัสดีเอฟซีสุบ,บ,สบูสุกคนเด้อพี่น้องมาพบกับปีใหม่นาะพี่น้องในช่องน้องปีใหม่เร้าเล่าใต้พี่น้องมือนี้ก็เป็นมืออีกมือนึงเนาะพี่น้องทีห้าสิบปบฮาผููบ่าวรถไทยเนาะเพราะว่าปีใหม่หันได้นัดกับอาผูบาวไว้เนาะว่าซีไฮข้าจอมา่าปั๊บดินเนาะพี่น้องหลังจากที่มือก้อนเนาะมือว่านนี่เนาะ ทีภาเขาจะไปเบิ้งเนาะพี่น้องไปเบิ้งแหละกะตกลงคุยราคากันเนาะพี่น้องคุยราคากันเบื้องซีซีปั๊บดินดูสวนเนาะสิปั๊บดินเห,หนไหพี่น้องปับ๊บให้มันเป็นตะกี้หันดินพี่ไม้มันเป็นกองเป็นกองเนาะหลังจากที่พี่ไม้จังรถจกเพิ่นขวดน้องนะดินที่เดือจากการขวดน้องกับปลาใบาซื่อๆนะบริเหตุยางเนาะพี่น้องป้าใบาเป็นกองเป็นกองเนาะก็เลย ิดใจเนาะติดใจซีมือการไทยนาของผููบวาวรดไทยเนาะพี่น้องก็เลยสีจ่างขาจ้าต่อเนาะเผื่อสิได้เหตุหนาขาจ้ดโดนๆพี่น้องจ่างขาเจ้ามาไทยดินอยู่สวนเนหนี่ยน้องพี่น้องไทยดินที่มันเป็นกองเน,นาะไทยให้มันเพียงแล้วกับบางที่อาจสิได้เหตดให้หนาอยู่ขังน้องซากับเป็นใดเนาะพี่น้องเดี๋ยวเขามาถาเบิ่งกันว่าเออสิได้เหตุหรือบ่ได้เหตดเนาะตอนนี้ผููบวาวรดไทยเขาจะบบท่านในกินเข่าเนาะเขาก็เลย มาแวะซื้อก้อยเนะาะย <ไป S 1> ูฮานไปห้ข้าเจานะน้องพี่น้องข้าเจ้ามาแลยแหละแต่ว่าข้าเจายังข่าวสวนหมดเพี่น้องเพระาะว่าดุกระแจสวนปีใหม่ถือไหวนะลืมลืมเอาหาข้าเจ้าถือน้องพี่น้องลืมเอาให้ขา้าเ,า,ขาเจาไหนะ้นะปีใหม่ถือไหวข้าเจาก็เลยข่าวสวนหกดเลยต้องพาเอาดุกระแจรถไปไห้ยข้าเจานะน้องพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสิบสองโมงครึ่งนะพี่น้องเที่ยงสิบสองโมง สิบสองโมงครึ่งแดดพี่น้องหอดเที่ยงบอกฟังพี่ใบบัแดดใจว่าทางฟังไทยเพิ่นเอิญสิบสองโมงด้วยบัมบายโมงเนาะเป็นเที่ยงเนาะแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบสองโมงครึ่งก็เลยข้าจ่อพระท่านไหนกินข่าวก็เลยมาแบะสื่อกลอยเนาะเพราะว่ะพว,วรถไทยเพิ่นสั่งให้สื่อกลอยซุกไปให้เนาะเาก็เลยต้องมาแบะสื่อ,อให้ข้าจอก่อนเนาะพี่น้องสิ้ขีรถออกไป ขี่รถข้าออกไปเนาะพี่น้องปีใหม่ไปกับเอือยสองคนตอนนี้พี่สาว่ท่านด้ขาหมากเนาะพี่น้องจังน่อยซื้อก่อยแล้วพี่เศร้าขาหมากกันสิเราออกไปสวนกันเลยพี่น้องไปเบิ่งผู้ว่ารถไทยข้าจอดสีไทยสวนหาเนาะพี่น้องเอ้ยจ่างข้าจอดมาไทยสวนเนาะพี่น้องตอนนี้เาหนกหน่อยก็เอือยกับเดินทางมาแล้วมาเชียวมีเาหนุกหนไหนมาตึงวันวันวันใดนั่นเนาะวันวันใดนันต้องมี ว่าสำคัญนะตอนนี้นะหาครูว่เพราะเลยมีกำลังใจเพื่อนกำของก็ได้แล้วแล้วพี่เนองตาเกยเอายังเพิ่มบอกี่เอียงว่ะชีน อันนี้ของผู้บาวรถไทยเด้อพี่น้องคาัเค่ะอันนี้เงยไปกินอันนี้อันจักพันอีกเลยเอาแหนมสองอันแต่ก็เอาปิง่งอันนี้อันนึง พราะพอดีเงินอันนี้หาผ่านบ่เจ็ดเออเงินพอดีพ่อเราพ่อเู่ไปพี่น้องเดี๋ยวเขาออกไปนอกกันเลยฮะค่าแก้ยไอเด้อ เกินบอกให้เงินเกินเนาะพี่น้องเทิาขาขนมเลยเขาคิดว่าขบอขาขนมเลยเขาคคิดว่าเขาจะมีเตนน้าทีกินเขจะได้หจังเขาสีจังไหนอาดามบออาชามก็นเลยเนาะมากกว่ากูขายเนาะ ข้าเป็นวะข้าได้วะข้าเป็นแต่สตาร์กันไหลมาแล้วพี่น่องใช้แดดดกกันแจให้แก่ไข่หัวก็เาเห็ดใหม่อปวดมันแดไปแล้วสตามหัววู้เขาเลยวะไข้ไข้อันนี้ก่อนพี่น่องถ่าเฮือมอยวะ ดักดักสม่วงก่สม่วงหนึ่งเขาคอยสื่อก่อยมาให้เจ้าเดฟมันก็ได้เหิงคอยย่ันจะ่าได้ยันจะหิ้วเขาหนะก็เลยสื่อก่อยมาให้ขอมาเขอมา เข้ามาเลยเขาจะมาถาเฮิงเติบพี่น้อง สำคันคือเก่าเนาะมาเห็ดขี่รถอัดสามมาเนาะพี่น้องมือยานี่ปไปเดี๋ยวเท้าเขาไปสวนในสวนกันก่อนพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวตอนนี้เท้ากะกินเขาแล้วกินเขาแล้วหลังจากที่เท้าซื้อก้อยมะไห่ผู้บ่าวรถไทยกินเนาะพี่น้องเท่ากะกินน้ำกันก็นกเพิอนั่นแหละพี่น้องกินข้าวเพศเนาะหลังจากที่กินแล้วขาเจาะกบไปไทยดินที่เท้าดินที่มันเป็นกองแหละ ดินที่เป็นกองที่จางเพิ่นมาไทยนี่แหละพี่น้องจางเพิ่นมาเพิ่นกะลงไปไทายแล้วี๋ยว,วข้อสิเดี๋ยวพี่ใหม่สิปไปถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิงเลยเนาะท่ายอยู่เบื้อง้างหนาคนแหละอันนี้ก็เป็นดินดินกองเนาะพี่น้องที่เลือจากการที่ดินที่คุดขึ้นมาจากน้องสาเนาะ น้องสาทีปี่ไมคุดน้องอยู่เบื้องข้างนั้นพี่น้องคุดมาคุดขึ้นมาแล้วเข้าจอกะมาปลาดินมากองบ่อนีเนาะปลาดินมากองไอ้งม,งไม,มันเกิดบริเตุอีหยังฮะนะปี่ไม่ก็เลยเออคิดว่าตัดสินใจว่าเออเดียวจากรถเพิ่นมาไทยดินน<อ>กดีกวัวพี่น้องไทยดินห้มันเพี่ยงไปนะห้มันห้มันงามฮะนะบ่ให้มันเป็นแบบกองจังสีเนาะ รถเข้าเจากำลังกำลังไทยอยู่ดินอันนี้มันอันนี้เป็นกองเป็นกองอยู่แบบว่าเข้าป้าไหวมันกับบดีเห็ดยังะนะพี่นนองก็เลยเออป้าไหวมันกับสีเป็นจังสีอยู่นะมันกับสีเป็นกองเป็นกองเดียวปับ๊บดิน แควนี่ดีกว่าเนาะพี่น้องปับ๊บให้จางรถคนมาดันให้มาเกตดินทีมันเป็นกองเป็นกองนี่ลงเน้องพี่น้อง ดินทีเป็นกองเป็นกองนี่กะกระทือว่าลายลายเติบอยู่ได้นี่ก็ถือวา่ารายรายรายลดแห้งนะตอนเอาขึ้นมาจากน้องเนาะพี่น้องน้องซาก็อยู่คุ้นเด้ออยู่ขังนะเนาะเนี่ยไปก็เห็นน้องซาอยู่ขัง ไท,ไทยดินิโดกเนาะพี่น้องไชดินดกสิแปลงให้มันเที่ยงค่ะนะ จะเมื่อยเนาะก็เลยซื้อดาม,มาให้บ่าวรถไทยกินเนาะพี่นอ้องอ่ามีโคกเนาะมีโคกกับกับแพนต้าพี่นอ้องเดี๋ยวถ่ายยินดีกันได้ด้วไปยังไปน้นกันยลงไปด้วยกันดว้วยไปหาเซล ตรวดตวดงานตักดีคึ้นปักบปัเบมึงไปตีความเอาใจใส่ผูวบาเอื่อยตัวเองอยังบวดได้กินเกื่ยไว้ที่ไหนกาแฟเยนื่อยละลัยบ <laughs> ้ทตาไปทำก้มผึ้งซึ่งเอโอกเม,กมื่อไหรเออทำก้มผึ้งซึ้งจะไหนจะคิดลอยใจว่าที่ว่ามูขขอยซองคนว่าใส่ใจจะใส่ใจถูกวา <laughs> ความเยอของนอกเนาะเดี๋ยว่าเสียใจวะเหยียดหน่อยใจเหยียดหน่อยใจเหยียดหน่อยใจใจเด้อสาวนกสื้อไงวันเกิดดุกใต้เลยเนื้อยางเินมีไอ้แดงจะไปลูกแขนเถอเติดแรงอนักๆเลย กนการของน้องจังไงจังเมื่อเนาะจักงไยจังเมื่อเฮ็นสวยกันสู้แค้นได้ได้ตอนนี้เฮาก็นั่งเผาผู้วบาทรถไทยไทยหน้าเนาะพี่น้องเป็นจังได๋เชื้อทานจะมาหูซึ้งจังไรว่าน้องนี่สดใส่ใจผู้เบาท้ายกว่าใส่ใจเอื้อยหูซึ้งจังไรบอ ผู้ซืกอยังไงนะธรรมดาธรรมดาเป็นยังจะมาธรรมดาโอ้โหจะเห็ดหยอกเห็นยังไงดีนะเห็ดเห็ดหยอกแต่ว่าขั้นขั้นเอาขั้นหยอกกันดีเลยสิขั้นเอาอันดีก็ว่าเป็นยังน้าหม้้มชุบกุ้งไฟมันเนาะข้มหน่องนงเนาะับก็จเป็นยังน้าจะมากินเาะก็ไหยอกจิงงหยอกจะมากินเนาะเราไปหยอกล้วจริงอยอกไ้เอาจริงหม้อไปเอาอนดีก็เป็นยัง ว่าน่อยใจว่าน่อยใจนอธรรมดาเนาะเขอาใจไม่ดุนะเนาะหกลแล้วมั้ออกมาหนเข้าไปใช้กันน้ำเนาะพี่น้องเอ้ยแบบสาวหนุ่มไปใช้กันน้ำน่ารักน่ารักด้วยนะน้ำผูกบ่าติดใจซีมือในการถ่ายหน้าผู้บ่าวพี่น้องก็เลยจ้างมากปั๊บดินอยู่สวนต่อเนาะ ยูสวนปีใหม่ค่ะพี่น้องมันปับป๊บโมเดลจ้าเถื่อปั๊บตั้งแต่ปีกายปุ๋นะปั๊บตั้งแต่ปีทีเดียวปีทีเดียวแต่ว่าปีทีเดียวมันหกมันเป็นป่านะเขาเริ่มปั๊บปีทีเดียวทังป่าลุดลุดป่าออกลุดป่าออกเดือบคุดซาอ่าน้องพี่น้องคุดซาแล้วแล้วกะดินที่ขืนมาจากซา่าน้องพี่น้องก็จะเอาขึ้นมากองไว้แป,แปลงแปงต่อนะแปลงเรื่อยๆเนาน้องพี่นอ้องปั๊บ มันดินอยู่ว่นนี่มันเป็นป่านะพี่น้องมันโมเมนดินให้หน้าทั่วไปมันก็เป็นหน้าดินโมง้ามันเป็นแบบลุกน่นลุกนุ่นมันเป็นแบบว่ามันต้องให้ข้าแบบปรับปรุงตลอดนะพี่น้องคมันเป็นหน้าแ้วคือฝั่งนังสบายเนาะอันนี้มันเป็นไม่จะเสื่อมหรืจะไหนดินแบบบนลุกบนนุ่นวนต้นลงไปกับเที่ยงโัวมันข้าต้องข้าต้องปับปรุงไรพี่น้องดินอยู่สวนพี่ใหม่ก็สิ้เส้าปรุงหรือว่าแบบ เบิรดเงินปั๊บปุงหักกระลายเนาะพี่น้องปั๊บปุงไปเรื่อยๆจนกลัวข้าสิพ่อใจหูนดาพี่น้องจนกลัวข้าสิเบิรดเงินแล้วกระเบิรดเงินแล้วกระจนข้อนย่อมหูนดาพี่น้องส่าเขาก็เฮ็ดซำที่ข้าเฮ็ดได้เนาะเฮ็ดซำที่ข้ามีกำลังเนาะพี่น้องข้าวกะข้ามีกำลังเฮ็ดซำไรข้าก็เฮ็ดซำนั้นเนาะพี่น้อง ขวดดินลงงห้มันอันนี้เนาอพี่น้องให้มันเพียงให้นาดินมันเพียงแนละ้วห้มันง่า อนนี้ก็เป็นตอนแรกแล้วพี่น้องตอนแรกแล้วมนานั่งเผาเขาจะใชยดินเน,ะะนาะมานั่งเผานั่งตรวจเห็นไหพี่น้องสาเขาอยากเข้าแบบอยากให้เพื่อนเทียมองได้เขาก็ต้องค่อยบอกแนะนำรดเ,พ,นเนพิ่นเนาะพี่น้องสะเอาแบบใดแบบใดนั่นงกินหมากเล็บแมวถานะพี่น้องไผเคยกินหมากเล็บแมวอยู่สวนมีไหมมีหม,มากเล็บแมวเนาะพี่น้องย่ามนี่เป็นย่ามของหมากเล็บแมวเด้อพี่น้องแต่ว่าย่าหมากเล็บแมวค่ะมันชมีกับแค่ อยู่บดนเนาะพี่น้องเวลามัน huh. ซุกแล้วแป๊บหนึ <ogeneous> ่งมันกระสิดนนะพี่น้องแล้วมันกระสิเบิดงามเนาะแต่บาช่วงนี้มันก็ยังพอมีให้กินอยู่นะพี่น้องมันบานทีหล่นเบิดแซบได้พี่น้องรสชาติกระสิออกแบบบางก๊กกระฝาดบางก๊กกระสมสมบรรานเนาะแต่ว่าตัวนี้มันเลื้มเหี่ยวแล้วพี่น้องมันก็เลยเลื้มบานตอนแรงแล้วพี่น้องจักน่อยกระสิได้เดินทางกลับเมื่อบานตั้งหลางเนาะเดินทางกลับเมื่อบานตั้งหลาง ป้าให้ผู้วา่ารถไทยไทยเนาะจะเข้าสิมเมื่อยี่มัได้กูบูหูเนาะพี่น้องแต่วันข้าสิได้เดินทางกลับก่อนเพราะว่าเผาเมื่อเห็ดกินซอยซาวหนกหน่อยเนาะคนสิจัดบ้านเกิดลูกทรายเนาะแล้วก็สิได้จบคลิปไปเพียงสำเนาเด้อพี่น้องค่ะถึงใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดได้เด้อเดี๋ยวเอาไปเจอกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะถึงใจก็อย่าลืมกดไลด์บ๊ายบาย